จอนอุโมงค์ไม่จอน មានដល់ទៅ
หนูตกงาน เดี๋ยว ฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกินส้มตำใบกระดังแป๊บหนึ่ง
แรงจับมือเป็นไร
กินส้มตำใบกระดัง
น่า
สามคำสี่คำก่อน
អាព្រើអូវាក៏នោះក៏ទូទៀត
กินคนเดียวไม่อร่อยหรอกนั่นเลยนะ
ចង់
ดูสับนะ
តែអញ្ចឹងទេ
เออมันมัดปีมัดนะ
ไอ้นี่ที่นี่อย่างนั้น
ខ្ញុំទៅអីខ្ញុំដល់រាប់ទៅធ្វើគូនកាប់ទៅនេះកាប់ឲ្យបែកខ្ញុំ មិនឆ្លងក៏មិន ស៊ីបាយក៏បានស៊ីបាយច ងាញ់ស៊ីដេកមិនទៅណា កាប់តាមស្តប់
โอ้บันก็ไว้กระโดด เลิก รู้เฮา ตา แต่น้องตุ๊บเตี้ยตัวมือแค่กลองเวียกลองเนื้อโยมมันมายมทอดรัวเวีย แต่ชื่อกลองหนุ่มเล่นมา
ถ่ายวิดีโอให้แขกแล้ว
อ้าวแม่นนมันกีที่จ้ะ มันกีอยู่ตรง
ที่ทอดไว้ก็ทอดมันเด้งสักหนึ่ง
ไหนอะตาอยู่ไหนอะโอ้เด็กกงเตะตามนายตา
โรมือคน ที่ได้เตี้ยคลาถึงพรึกเมื่อคลาเจือ
แอบถ่าย นอนอ่ะ เด็กรวมนายตา
นี่คือเด้งแทนจังนะ
ไอ้เธอเป็นเด็กเนี่ยเป็นอย่างนี้
ให้มองเปลือกแทน ตัดบนเป็นถึง
แจ็คกี่อุ้มบัตร
ได้14 ตัน
ฮะ
ได้14 ตัน
ไอ้ยากี่ได้ปะเนี่ย
47 ไร่
ป้าด
โบจะโบ จิโบคอน
กูพิมพ์ไปมึงไม่อ่านเลยนะไอ้คอนหามึงเนี่ย
ควายเย่
<laughs> ด่าเลยมันด่ากลับ
รับเจ้าไม่คิว
มันไม่ได้ยินหรอก
รับเจ้า เจ้าโม่ไง โมปี โมปีเจียง
บายทำไมวะเอ้ย
เรื่องเจอบ้านแจก
ไปสวด
ตาใบทำไมวะ
บ้านมีกันทองแจกก็ ปันอื่นก็เลยปิน
แม่นที่จ้ะ ก็ขเมดี
เอ๊ะมันก๊อกแม่เต็มเลย เป็นก๊อกแม่เต็มก๊อกแม่เป็นปะเนี่ยนะ จะเดินไปทำไมร้อนจนกูอยู่นี่ร่มจนอีหา เรียกกูไปทำไมเนี่ยร้อนจน
ซึ่งก็เอเด็กตัวมากี้เบาจี
เนี่ยอ๋อย
ทอง
เธอลงทาน
ที่เธอลงทานสองกิโล
อ๋ออ๋อ
พอตรงเมนนำตรงเมซี
อืม
ចាំនេះគេមានតែពងវាមិនសអរបបចាំថ្មីយ៉ាបានមកទៅលក់ទីបាននៅទីអា ទីនេះ
กูทำนาเยอะในหา47ไร่เนี่ย
នេះគេមានគូប៉ង
ว่าเพชรกี่มันแจกนะจน
13 ตันโซแพ้ปัด
มือมันนู่นใจใจวันแจก
14 ตันกว่า
4 ตัน
ได้อันแพ้แต่บงอ่องแพ้เต้
อ๋อเธอใส่บังอองเหรอ
แต่บงอ่อง17 ไร่
ทางไปบ้านทับนาไปนาเราเหรอ
แกแล้วนี่มัวทำมัดงอนนะ
เจ็บแต่ช่วงเจ้าปีแหงจำตูนั่นแหละ
อ๋อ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 อืม
ทางที่จำเสงตูนั่นแหละ
เออเออเอออืม
อันนี้อ่ะ
หลักคิดแล้วอ่ะ
เงี้ยว เงี้ยวส้มต่อ
โอ้ยน่าเถอะ
เรียกอ่ะ ลองมาบังเดชนะ
ดิเดี๋ยวนะ
อืม
แค่สิเมินก็คิดมองเยอะ
ฮะ
แต่เมื่อใส่เองเมียนกูเมียนเตียเมียนกู
ทำไมเปลี่ยนล่ะ
ก็ยาไม่มีเงินอ่ะกูเอาเงินก่อนอ่ะ
อ๋อ
ตรงไหม
เอาเงินก่อน3 ปีเหรอ
ใช่กูขี้เกียจมาอย่างนี้เนี่ยอ่ะ พยายาม2 ปีมันจ่ายจบก็จบไง ถ้ามันต่อมันก็ต่อมันไม่ต่อก็คนอื่นไง ถ้ามันเงียบก็คือมันไม่ต่อไอ้เราบอกตั้งแต่ท้องแล้วตั้งแต่ข้าวท้องว่าจะต่อไหม อืม มันบอกว่าเดี๋ยวหาเงินก่อนก็เงียบไปปัจจุบัน ก็เพิ่งคุยกันเมื่อวานไอ้คน แบบเมื่อวานตกลงแต่ที่เนี่ยมันก็ออกมา30ก็ทำสัญญา2 ปี3 ปีจะได้ไม่ต้องปีต่อปีหาคนที่บ้าน มันจะไปทำสวนหน่อย ไม่ชอบแล้วแค่ ก็สู้ต่อเตี้ย เป็นเหมือนเตี้ย
คือบ้านเมนกะบัว เจ็บคอมดะ
แบบไหน
ไอ้เจนะเป็นโอมที่บุดะกะ
ยามันเอานาของยายนุ่นอีก 30ได้
เฮ้ยมันมาจากไหนวะ
เตี้ย
ไงเออมันสองเจ้ามันไม่ไหวมันหรอก
ไม่เตี้ย30ไร่ก็30,000แล้ว
ใช่ เจ้าเรื่อง
แต่เตี้ย
อืมดูแลเตี้ย
เช่าไอ้กูที่
ใช่
นี่นายเท่า
อายา
ยา
เช่าที่ซี
ก็ใกล้ๆหนูแหละ แปลงนั้นใช่ไหม
แต่เรียนไม่เหมือนเธอเซ็กนะ
เลยดงเนาะ
อ๋อแปลงดองเอาให้วัวกินอันนั้น
เป็นง่ายแน่อ้อมไปง่าย หงตีนนะเพลนุ่งแค่พลีน
เออเมนเขาโตนะ
กูตัวยาก
อันคือตัวมันนองเลยอันแบกบานมาวิน
แล้วก็ยากละพง
อันจะให้ทำก็ต้องบอกคนเก่าก่อนใช่ไหม ตอนนี้เขาก็ บางคนไม่พูดเยอะคำเดียวคือจบสงัดตรึงก็ เรียนเลย ตอนแรกว่าจะทำเองนั่นแหละ
บลห้องบลห้อง
คานเจ้าทำไมให้ซีกอดอะ ชุนทาเรือไม่รู้จักกินข้าวใหม่
แม่นายเวมได้สิเต้
เออจะเปลี่ยนกับมัน
อืม
คาน
ไม่ดูเวีย